นะครับ อันนี้ก็รีวิวนะครับก่อนส่งงานใบนี้นะครับ ส่งมาจาก Facebook ชื่อธนพลนะครับ เบอร์โทรก็ตามนี้เลย อันนี้ติดต่อผมมาผ่านเพจนะครับ อันนี้ก็ซ่อมเสร็จแล้ว อันนี้มันเป็นรอยโดนทินเนอร์นะ รหัสมันจะจางไปบ้างนะครับ เดี๋ยวผมแนะนำก่อนที่ตัวเครื่อง อันนี้นะครับ ตอนแรกที่เข้ามาในกล่องใบนี้ที่ผมเช็คดูนะ พอเวลาเปิด on กุญแจขึ้นมาเนี่ย on สวิตช์ off on ขึ้นมานะครับ ก็คือหัวฉีดจะค้างเลยนะครับ แต่ว่าเปิดเวลาที่เรากด engine start เนี่ยคอยล์หัวเทียนแล้วก็ปั๊มนะครับ จะติดปกติ แต่แค่มันมีปัญหาอย่างเดียวก็คือหัวฉีดเป็นค้างนะอันนี้ก็แก้ปัญหาเรียบร้อยเดี๋ยวผมลอง test ให้ดูแล้วกันนะอันนี้ test ส่งงานครับนะครับโอเคนะครับ อันนี้ก่อนที่จะซ่อมนะครับ ก่อนที่จะผ่าซ่อมก็คือเวลาที่เราเปิดสวิตช์ off on ขึ้นมาเนี่ยหัวฉีดจะค้างเลยนะครับ แต่อันนี้ไม่ค้างนะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูใหม่ ปั๊มอะไรทำงานปกตินะครับกด Engine Start ครับนี่ครับ กล่องที่ปกตินะครับ เวลาที่เรากดปุ่ม Engine Start ขึ้นมาเนี่ย หรือเราสตาร์ทเครื่องเนี่ยครับ หัวฉีดจะทำงานเป็นจังหวะนะครับ ควบคู่กันไปกับคอยล์หัวเทียนนะครับ มันจะกระพริบแบบนี้ฮะถ้ารอบต่ำๆเนี่ยมันจะมีการกระพริบนะครับ แล้วก็ปั๊มติด คอยล์หัวเทียนติดนะครับ แล้วก็หัวฉีดกระพริบทำงานปกติ เดี๋ยวผมลองเร่งรอบสูงๆโอเคฮะ สรุปว่าใช้งานได้ปกตินะครับ เดี๋ยวก็ส่งกลับแล้วกันนะฮะ ใครมีก็ส่งมาฮะ รับอยู่ฮะ